คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าไก่เราพร้อมที่จะออกชนแล้วนะครับ จะดูได้จาก 3-4 อย่างนะครับ ที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกคือกล้ามเนื้อโดยรวมนะครับ กล้ามเนื้อโดยรวมดูยังไงนะครับ ไก่นะครับหลังจากที่เราไปจับเขามาใหม่จากฝูงเนี่ยไก่ที่ไม่เคยเตะเลยนะครับ แล้วเรานำเขามาเตะนะครับ หลังจากเตะเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆไปจับตอนที่เพื่อนๆไปจับไก่แยกออกมาดูนะเพื่อนๆลองจับตัวเขาดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายหลายคนเคยสังเกตนะครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ จากที่ตัวเขาเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเขาจะฟูขึ้นนะครับ ตัวเขาจะใหญ่ขึ้นฟูขึ้นนะครับ นั่นเกิดจากกล้ามเนื้อเขาอักเสบนะครับ คือไก่ที่ไม่เคยออกกำลังกายมาเลย แล้วเรานำเขามาออกกำลังกายนำเขามาเตะเนี่ย เวลาจับเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะฟูขึ้นเลยนะครับ คือกล้ามเนื้อเขาเกิดการอักเสบ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนจะได้เข้าใจ เหมือนคนเราอย่างเงี้ย สมมุตินะครับ ให้เราเอาสายวัดมาวัดที่หน้าอกเราเลย วัดเสร็จนะครับเราให้เราวิดพื้นเลย10 ครั้ง วิดพื้นเสร็จให้เราเอาสายวัดมาวัดอีกทีนึงนะครับ หน้าอกเราจะขยายขึ้นนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเราเกิดการอักเสบนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนไก่เหมือนกันนะครับ คือกล้ามเนื้อตัวเขาเกิดการอักเสบนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเตะไปนะครับ1 ครั้ง2 ครั้งนะครับ3 ครั้ง การอักเสบนี่จะน้อยลงนะครับ การฟูนี่จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องเตะหน้าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเรื่องเตะเป้าเตะนวมนี่เราก็คั่นตลอดอยู่แล้วนะครับ เราเตะหน้าผ่านไป1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งนะครับ อาการอักเสบเนี่ยการอักเสบเนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วนะครับ พอไก่ใกล้จะออกได้เนี่ย หลังจากที่เพื่อนๆเตะเสร็จเนี่ย แล้วเพื่อนๆจับดูนะครับ ไก่จะไม่มีอาการตัวแตกแล้วนะครับ คือจับยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นแล้ว นี่คือหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะบอกได้ว่าไก่พร้อมที่จะออกแล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อโดยรวม แล้วก็กล้ามเนื้อโดยรวมก็อีกเรื่องนึงก็คือนะครับ ไก่ใหม่ๆนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เวลาเขาเตะเนี่ย เตะได้ 5-6 นาทีเนี่ย เวลาเขาลงพื้นเนี่ยเขาเริ่มจะไม่เอาขาลงแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะเริ่มเอาด้านข้างลงบ้าง เอาตูดลงบ้าง เพราะว่าเขาเกิดอาการสั่น คือกล้ามเนื้อเขายังไม่ได้ที่ เขาก็จะสั่น คือกล้ามเนื้อเขาสั่นเหมือนเราไปวิ่งมาเยอะๆอย่างเงี้ย เราไม่เคยวิ่งแล้วเราไปวิ่งมาเยอะๆเราก็จะเริ่มแกว่งนะครับ ไก่ที่พร้อมจะออกได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เวลาเขาเตะขึ้นไปแล้วเนี่ย เวลาเขาลงมานะเขาจะยืนดินดีนะครับ เขาจะไม่เอาด้านข้างลงนะเขาจะไม่เอาตูดลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาทีที่18 19นะครับ นาที20นะเขาจะลงมาเขาจะยืนแน่นเลยนะครับ เขาจะไม่มีอาการโคลงเคงให้เห็นนะครับ นี่คือก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่แสดงว่าไก่เราใกล้จะออกได้แล้ว ก็คือกล้ามเนื้อเขาได้ที่แล้วนะครับ ไก่แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวเตะไป3 ครั้ง เตะหน้านะผมเอาเตะหน้าเป็นหลักนะผมพูดเรื่องเตะหน้าแล้วกัน เตะหน้าไป3ครั้ง4ครั้งนะครับตัวเขาก็จะเข้าที่แล้วนะครับบางตัวเตะถึง4 5ครั้ง6ครั้งนะครับแล้วแต่อายุนะครับแล้วก็สายพันธุ์นะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่อายุและสายพันธุ์นะครับ ส่วน สำคัญนะครับเรื่องกล้ามเนื้อโดยรวมนี่สำคัญนะครับเรื่องตัวแตกเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับเป็นหลักที่ดูง่ายๆเลยจริงๆดูง่ายๆเลยนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่อง ชั่วโมงบินนะครับ ไก่เนี่ย เรื่องที่2เป็นเรื่องชั่วโมงบินนะครับไก่เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับไก่ที่มาเตะใหม่ๆเนี่ยเขาจะลนลานนะครับเขาจะออกอาวุธนะครับเขาจะลนลานเขาจะไม่นิ่งนะครับ แต่ไก่ที่วันนึงเราเตะไปถึงได้ที่แล้วเนี่ยครับเราเตะไปนะครับ3ครั้ง4ครั้งเนี่ยนะครับเตะหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยไก่ที่ได้ที่แล้วนะครับเขาจะไม่ลนลานนะครับบางครั้งอาจจะดูเหมือนว่าไก่ช้าลงนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆคือชั่วโมงบินเขาได้นะครับความนิ่งเขามาแล้วนะครับ ความนิ่งเขามาแล้วเขาไม่ตื่นเต้นแล้วนะครับเขาก็เหมือนกับคนเรานี่แหละครับเหมือนเราขับรถใหม่ๆเนี่ยเราก็ตื่นเต้นนะครับเราขับได้ ขับไปหลายวันเข้าหลายวันเข้านะครับชั่วโมงบินเราถึงนะครับเราก็นิ่งลงไก่ก็เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักสังเกตนะครับ จะเห็นเลยว่าหลังจากที่เขาเตะไป3ครั้ง4ครั้งนะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเขาจะนิ่งขึ้นนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเขาช้าลงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไก่เขานิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่3นะครับคือเรื่องหน้านะครับ เรื่องหน้าก็คือ นะครับ ไก่นะครับเตะหน้าก็ หลายคนก็น่าจะสังเกตเห็นอยู่แล้วนะครับ เตะหน้านะครับช่วงแรกนะครับไก่ที่โดนเตะหน้ามาก็จะมีอาการซึมนะครับจะมีอาการยืนซึมในสุ่มอะไรเงี้ยข้าวมื้อถัดไปก็จะกินน้อยลงนะครับหลังจากที่เราเตะมานะครับ แต่ไก่ที่เตะได้ที่แล้วอ่ะ หลังจากเตะกลับมาใช่ไหมครับปล่อยในสุ่มนะเขาจะคึกคักดีนะครับแล้วมีอาการยังอยากตีไก่อยู่นะครับไม่ซึมนะครับยืนไซขนนะครับ แล้วก็ข้าวมื้อถัดไปหลังจากที่เตะมาแล้วนะครับเขาจะกินหมดเลยนะครับกินเต็มกระเพาะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย่อยหมดนะครับเป็นปกตินะครับ นี่คืออาการว่า หน้าเขาได้แล้วคำว่าได้หน้าเนี่ยครับไม่จำเป็นที่ไก่จะต้องเจ็บหน้านะครับ ไม่หมายถึงว่าไม่จำเป็นที่ไก่จะต้องเจ็บหน้าเยอะๆนะครับเพราะมีเพื่อนหลายคนนะครับถามมาว่าไก่เนี่ยเตะมา5ครั้งแล้วเตะหน้ามา5ครั้ง6ครั้งแล้วไก่ยังไม่ได้หน้าเนี่ย ทำยังไงดีนะครับ เอาไก่ตัวใหญ่ใส่ดีไหมนะครับเตะ2ตัวผัดดีไหมไม่ดีนะครับคือไก่ที่เตะมา5ครั้ง6ครั้งแล้วยังไม่ได้หน้าเนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆได้ไก่เก่งแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคือมันเป็นธรรมชาติของเขาเองนะครับแต่เราไม่ได้หน้าแล้วก็เราก็ต้องตีเขาได้หน้านะครับถือว่าเราได้ไก่เก่งแล้วนะครับ สามารถออกได้นะครับ สามารถออกตีได้นะครับ ส่วนนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ถามมาว่าต้องเตะหน้าให้ได้กี่อันนะครับ เตะนวมให้ได้กี่อันนะครับ ไก่แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะออกไปตีแพงเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะออกไปตีไล่อันก่อนนะครับ ให้ดูสภาพโดยให้ดูอาการโดยรวมอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับ2 3 4อย่างอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ เป็นอาการที่บอกว่าไก่เราพร้อมที่จะออกตีแล้วนะครับ บางตัวเตะหน้าแค่4อันอย่างเงี้ย แล้วเตะเป้าเตะนวมเข้าไปเงี้ยเขาได้ที่แล้วนะเพื่อนๆอยากจะออกไปไล่อันก็ออกไปไล่อันได้นะครับ ส่วนไก่บางตัวเพื่อนๆอยากจะชนแพงนะครับอาจจะเตะหน้าไปถึง6อัน7อันนะครับ8อันเลยนะครับ แล้วก็ออกไปชนแพงอันนี้อยู่ที่เรานะครับ ทุกอย่างอยู่ที่เรานะครับ แต่โดยรวมนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไก่เราพร้อมที่จะออกได้แล้วเนี่ย คือโดยรวมก็จะอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับ 3-4 อย่างอย่างที่ผมบอกมานี้ ซึ่งคนที่เลี้ยงไก่อาจจะรู้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ